ค่ากองชีพเอ่ยเรื่องของค่าไฟเอ่ยนะครับล่าสุดนี้ครม.มีมติสำหรับผู้ที่ใช้ไฟไม่เกินห้าร้อยหน่วยต่อเดือนลดสูงสุด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณผู้ชมครับนอกจากนี้เรื่องของค่าแรงขั้นต่ำโอ้โหไม่พูดถึงไม่ได้อันนี้เฮกันยกใหญ่เหมือนกันนะเพราะว่ามีการปรับค่าจ้างขั้นต่ำทั่วประเทศเฉลี่ยร้อยละห้าสูงสุดอยู่ที่วันละสามร้อยห้าสิบสี่บาทต่อวันไปดูการแถลงแต่เมื่อวานนี้นะครับคุณอนุชาบูรพชัยศรีครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงมติครม.นะครับ บอกว่าที่ประชุมรับทราบประกาศคณะกรรมการค่าจ้าง เรื่องอัตราค่าจ้างขั้นต่ำฉบับที่สิบเอ็ดลงวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับกำหนดอัตราค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำทั่วประเทศ อยู่ที่สามร้อยยี่สิบแปดบาทถึงสามร้อยห้าสิบสี่บาทต่อวันนะครับเฉลี่ยแล้วปรับขึ้นร้อยละห้ามีผลบังคับใช้ตั้งแต่หนึ่งตุลาคมนี้ ไปดูกลุ่มที่หนึ่งนะฮะขึ้นค่าจ้างเป็นสามร้อยห้าสิบสี่บาทสูงสุดเลยมีสามจังหวัดด้วยกันครับชลบุรีระยองแล้วก็ภูเก็ตนะครับชลบุรีขึ้นจากสามร้อยสามสิบหกบาทนะครับระยองขึ้นจากสามร้อยสามสิบห้าบาทภูเก็ตขึ้นจากสามร้อยสามสิบหกบาทเหมือนกับชลบุรีเลยก็เฉลี่ยแล้วขึ้นประมาณยี่สิบบาทนะฮะกลุ่มที่สองขึ้นค่าจ้างเป็นสามร้อยห้าสิบสามบาทจากสามร้อยสามสิบเอ็ดบาทนะครับ มีอยู่หกจังหวัดตามหน้าจอเช่นเดียวกันคือกรุงเทพมหานครนนทบุรีนครปฐมปทุมธานีสมุทรปราการและก็สมุทรสาครกรุงเทพและปริมณฑลนะครับสำหรับกลุ่มนี้นะฮะกลุ่มที่สามครับขึ้นค่าจ้างเป็นสามร้อยสี่สิบห้าบาทจากสามร้อยสามสิบบาทมีจังหวัดเดียวเลยนี้ฉะเชิงเทราครับบวกเพิ่มขึ้นมาให้สิบห้าบาทนะฮะ กลุ่มที่สี่ไปดูครับค่าจ้างสามร้อยสี่สิบสามบาทจากเดิมสามร้อยยี่สิบห้าบาทมีหนึ่งจังหวัดเช่นเดียวกันคืออยุธยานะฮะแล้วก็กลุ่มที่ห้าขึ้นค่าจ้างเป็นสามร้อยสี่สิบบาทมีสิบสี่จังหวัดยกตัวอย่างแล้วกันนะครับปราจีนอุบลกระบี่ขอนแก่นเชียงใหม่สุพรรณและก็โคราชกลุ่มที่หกครับ ค่าจ้างสามร้อยสามสิบแปดบาทนะครับหกจังหวัดด้วยกันนะฮะตามหน้าจอเลยคุณผู้ชมครับอ่านไม่ทันยังไงแคปเอาไว้ได้กลุ่มที่เจ็ดค่าจ้างสามร้อยสามสิบห้าบาทสิบเก้าจังหวัดด้วยกันแต่ยังไม่มากที่สุดนะฮะมากที่สุดเป็นกลุ่มที่แปดค่าจ้างอยู่ที่สามร้อยสามสิบสองบาท ยี่สิบสองจังหวัดครับแล้วก็กลุ่มที่เก้าค่าจ้างสามร้อยยี่สิบแปดบาทห้าจังหวัดนะครับยะลาปัตตานีนราธิวาสน่านแล้วก็อุดรธานี เมื่อวานนี้คุณสุชาติชมกลิ่นนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านยืนยันบอกว่าสัดส่วนการขึ้นค่าแรง ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จากการสำรวจจากการพิจารณาร่วมกันเป็นสิ่งที่นายจ้างรับได้ ไม่ได้ถือว่ามากเกินไป และสุดท้ายถ้าเกิดว่าลูกจ้างอยู่รอดนายจ้างก็อยู่รอดด้วย การขึ้นราคาค่าแรงคุณสุชาติบอกว่าเป็นไปตามกลไกนะครับแล้วก็มีการขอให้สำนักงานประกันสังคมช่วยเหลือนายจ้างประมาณสัก สองถึงสาม เดือนแรกก่อน ลดการจ่ายเงินสมทบ แล้วก็ยืนยันว่าทั้งหมดทั้งมวลที่มีมาตรการออกมาจะไม่กระทบต่อเงินชราภาพครับ
ไม่ได้ปรับมา สอง ปีแล้วนะคะสำหรับค่าจ้างล่าสุดก็คือ หกสาม นะคะ
ครับ
ทีนี้ที่ประชุมครม.อนุมัติเรื่องของการบรรเทาผลกระทบด้านไฟฟ้านะคะ ช่วยเหลือค่าไฟค่ะ กลุ่มที่อยู่อาศัย ไม่เกิน ห้าร้อย หน่วยต่อเดือน ช่วยพยุงอีก สี่ เดือนนะคะ ค่าไฟกันยาถึงธันวาก็คือถึงสิ้นปีอะค่ะ ตรงนี้ก็ยังไม่ปรับขึ้นนะ กลุ่มแรกกลุ่มเปราะบางใช้ไฟบ้านไม่เกิน สามร้อย หน่วยต่อเดือน ให้ส่วนลดค่าไฟ เก้าสิบสอง บาทสี่สตางค์นะคะ กลุ่มที่สองก็เป็นกลุ่มชนชั้นกลางค่ะ ใช้ไฟบ้านระหว่าง สามร้อยเอ็ด ถึง ห้าร้อย หน่วยต่อเดือน ให้ส่วนลดจากการเพิ่มขึ้นของค่า เอฟ ที เดือนแบบขั้นบันไดนะคะ อัตราร้อยละ สิบห้า ถึงร้อยละ เจ็ดสิบห้า ก็จะมีผู้ใช้ไฟ สามร้อยเอ็ด ถึง สามร้อยห้าสิบ หน่วย ให้ส่วนลด เอฟ ที ร้อยละ เจ็ดสิบห้า ก็คือ ห้าสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ต่อหน่วย
อืม
ผู้ใช้ไฟระหว่าง สามร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สี่ร้อย หน่วย ส่วนลดค่าไฟ เอฟ ที นะคะ ร้อยละ สี่สิบห้า ก็คือ สามสิบบาทเก้าสิบสตางค์นะคะ ตามหน้าจอเลย
ครับ
สี่ร้อยเอ็ด ถึง ห้าร้อย หน่วย ส่วนลด เอฟ ที ร้อยละ สิบห้า ก็คือ สิบบาทสามสิบสตางค์
อืม
คาดว่ามีคนได้รับการช่วยเหลือทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ล้านรายนะคะ ใช้งบประมาณรวมทั้งสิ้นประมาณ สองพันสองร้อยแปดสิบสอง ล้านบาทต่อเดือน หรือทั้งหมด สี่ เดือนใช้งบ เก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทค่ะ
อืม
และที่ประชุมครม.เห็นชอบการต่ออายุมาตรการลดภาษีดีเซลอีก ห้า บาท ลิตรละ ห้า บาท อีกสอง
ครับ
เดือนนะคะ ก็คือเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กันยาถึง ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ เพื่อตรึงราคาขายปลีกดีเซลในไทยไม่ให้สูงหรือว่าแพงไปกว่านี้นะ
อืม
เพราะว่าค่าครองชีพมันแพงอยู่แล้ว
ครับ
และกระทรวงคลังเองสูญเสียรายได้จากการจัดเก็บงบประมาณเดือนหนึ่งก็ หนึ่งหมื่น ล้านบาท รวม สอง เดือนก็ใช้งบ สองหมื่น ล้านบาทค่ะ
ครับก็ถือเป็นเรื่องดีๆสำหรับผู้ใช้แรงงานนะครับ หลายคนบอกว่าเออใกล้เริ่มตักใหญ่มันดีอย่างนี้นี่เองนะฮะ
<laughs>
<laughs>
ค่ะ มันลิงก์กันใช่ไหม
หรือเปล่าหรือเปล่า
<laughs> ค่ะ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด